สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 12 กันยายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 11 นะครับผม สำหรับวันที่ 11 แอดมินให้อยู่ที่ 2 กับ 5 สำหรับแนวทางนะครับผม มา 44 นะครับผมในรอบพิเศษนะครับผมสายเบิ้ล สำหรับในรอบปกติ 02 สายวิ่งสายรูดนะครับผม 02 แล้วก็ 20 ในรอบปกติและ VIP นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 12 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะอยู่ที่ 3 กับ 5 3 มี 3 2 3 4 3 6 3 7 และก็ 38 สำหรับ 5 51 52 54 56 และก็ 57 สำหรับตัวกันนะครับผม 1 2 สำหรับ 3 ตัว 134 และก็138 251 052สำหรับเบิ้ลนะครับผม เบิ้ลมี11 22 33 55 และก็77 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ